สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เพจ Double T Used Car ได้นำรถดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังอีกแล้วครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า Ora 07 นะครับก็คือ ตัวใหม่ของ Ora นะครับตัวนี้ก็เป็นรถไฟฟ้าครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะขออนุญาตลองมารีวิวภายใน และก็การขับขี่ของเขาดูสั้นๆนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเบื้องต้นนะครับก็ลองดูที่ตัวของรถนะครับก็เป็นตามสไตล์ของจีนยุคใหม่นะครับก็คือวัสดุของเขาเนี่ยจะค่อนข้างดีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบหนังนะมีความนุ่มนะครับและมีเย็บด้ายมานะครับจอเป็นจอขนาดใหญ่นะครับผม มีปรับโหมดตรงนี้ได้นะครับมี sport eco แล้วก็ normal นะครับผมเครื่องปรับอากาศของเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับเลือกลมเลือกอะไรก็คือปรับตรงนี้เลยเกียร์ของเขานะครับก็จะอยู่ตรงขวามือตรงนี้นะครับก็คือจะคล้ายๆกับของเบนซ์นะครับ ก็คือเวลาเราจะเข้าเกียร์ D นะครับก็คือตบลงมาเกียร์ก็จะเปลี่ยนเป็นที่เกียร์ D นะครับผมถ้าไปเกียร์ถอยหลังก็คือตบขึ้นไปนะครับก็จะเป็นเกียร์ R นะครับผมส่วนถ้าจะไปเกียร์ P เราก็กดที่ตรงนี้ได้เลยก็จะเข้าเกียร์ P แล้วก็จะล็อกเบรกมือให้อัตโนมัตินะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ครับเราสามารถเลือกปรับโหมดได้ตรงนี้เช่นกันก็คือตรงนี้จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับผม โอเคตัวนี้นะครับก็จะเป็น เครื่องของเขานะครับก็จะเป็นขนาด2มอเตอร์นะครับผม408แรงม้านะครับแล้วก็408แรงม้า นะครับแล้ว650นิวตันเมตรนะครับ0 ถึง 100ของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ 4.2 วินะครับผมตัวนี้จะมีการสังเคราะห์เสียงเครื่องยนต์มาให้ด้วยแล้วสามารถเลือกปรับ เสียงของเขาได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันปรับตรงไหนนะครับเข้ามาที่รถยนต์นะครับผม แล้วเราก็ลองเลื่อนๆดู ภายในรถ ไม่ใช่นะครับ มาที่การตั้งค่าโอเคเลือกที่เสียง การค่าเอฟเฟกต์โอเค ต่อมานี่คือเสียงของเขานะครับก็คือจะมีสปอร์ตนะครับ อันนี้คือเสียงรถแข่ง นะครับ อันนี้คือเสียงสปอร์ตของเขา นะครับประมาณนี้เสียงของเขาตอนเลือกขับขี่โอเคต่อมาก็ ออกมาที่รถยนต์ครับคันนี้มีเบาะนวดด้วยเป็นอะไรที่พิเศษมากแล้วไม่ใช่นวดแบบว่าเป่าลมหรือว่าอะไรนะมีลูกกลิ้งนะครับนวดดีมากด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามา โอเคอีกนิดนึงตรงนี้มี ambient light สามารถเลือกปรับได้ด้วยนะครับ โอเคมาที่ไฟบรรยากาศตรงนี้นะครับก็คือเลือกปรับได้มีหลายเฉดสีให้เราเลือกนะครับผมสีเดียวก็ได้หรือว่าให้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ได้เช่นกันนะครับผมโอเคต่อมาเดี๋ยวเรามาดูการขับขี่ของเขาเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวขอออกไปหน้าหลักก่อนเป็นไงวะโอเคประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย นะครับไปที่เกียร์ D แล้วก็ออกเดินทางกันนะครับ
ไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะ
โอเค
ตอนนี้อยู่ในโหมด normal นะ
ใช่ นี่ครับก็คือออกมานะครับเดี๋ยวเราจะลองเหยียบดูเล่นๆนะครับว่าในโหมด normal เนี่ยเขาจะหลังติดเบาะขนาดไหนนะครับโอเค3 2 1โอ้โห โอ้โห โอ้โห แป๊บเดียว120ขออนุญาตไม่ได้ขับเร็วมากนะขอแค่พอดีพอดีพอนะครับเพราะว่าเร็วมากเร็วมากจริงๆนะครับหลังติดเบาะนี่ขนาดโหมด normal นะครับ เดี๋ยวเราลองยูเทิร์นตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราลองมาดูโหมด normal อีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าเป็นโหมด สปอร์ตกันนะครับ
โหมดสปอร์ตไปเลย
อันนี้เขาการันตีจากโรงงานนะครับก็คือสามารถวิ่งทางไกลได้อยู่ที่ประมาณ550กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอนะครับสำหรับการใช้ในเมืองและก็ต่างจังหวัดนะครับจังหวัด ก็ไปโคราชอะไรอย่างเงี้ยก็ สบายๆครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับก็จะหมดก็ แวะเติมชาร์จข้างทางได้นะครับเดี๋ยวนี้ก็คือมีจุดแวะชาร์จให้ในหลายๆจุดหลายๆปั๊มมีเกือบทุกปั๊มแล้วนะครับก็ถือว่าสะดวกสบายมากขึ้นกว่าแต่ก่อนขึ้นเยอะเลยครับผม โอเค ช่วงล่างของเขานะครับอันนี้ขอ พูดตามตรงนะครับก็คือเขาอาจจะมี ย้อยๆบ้างนิดนึงนะครับผม อาจจะไม่ได้ firm จัดขนาดรถหลายๆล้านนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงล่างที่ โอเคนะครับ ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้หนักแน่นหรือว่า รู้สึกแบบ มั่นคงอะไรเท่าไหร่แต่ก็ น่าจะเอาอยู่ได้ครับ โอ้เหยียบเป็นมาเหยียบเป็นมาจริงๆครับตอนนี้ ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลองเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ กดตรงนี้นะครับ นี่พอกดโหมดสปอร์ตปุ๊บก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์ของเขาเข้ามานะครับว่าให้เรารับรู้ว่าตอนนี้คือเปลี่ยนเข้าเป็นโหมดสปอร์ตเรียบร้อยแล้วแล้วเราลองเหยียบดูโอ้โห โอ้โห โอ้โห ผมเหยียบแป๊บๆนี่คือ ไปไกลมากจริงๆครับแต่ขอไม่บอกแล้วกันว่าวิ่งที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับก็คือมันแรงมากๆจริงๆครับ พอเข้าโหมดสปอร์ตพวงมาลัยของเขามีความคมขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงล่างรู้สึกเหมือนกับว่าจะ แน่นขึ้นด้วยนะครับโอ้ ถือว่า ดีมากครับผม นิ้วบังไหมครับ นิ้วบังกล้องไหม
ไม่บัง
โอเค ขออนุญาตวาวนะครับ ว่า โห หลังติดเบาะหลังติดเบาะอย่างกับวาร์ปครับ คุณโซลูครับ ตอนนี้เรากำลังไปไหนครับ <laughs> ว้าวมากครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
เบรก
สุดยอดครับ สุดยอดมากมากจริง โอเคแล้วก็ขอประมาณนี้แล้วกันครับ
เดี๋ยว
ไม่ขอขับเร็วมาก นะครับ ก็เราจะเข้าโหมด ปรับโหมดนะครับ ก็คือสามารถเลือกปรับโหมดตรงนี้ได้นะครับผม
ใช่
ใช่ไหม
กดออกก่อน
ต้องกดออกก่อนใช่ไหมอ๋อโอเค
ปุ่มสปอร์ตฮะ
โอเค ตอนนี้ก็เป็นโหมด normal นะครับผม
เข้าซ้ายเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้เลื่อนเป็นอุณหภูมิแอร์ครับ ขอโทษทีลืมดู นี่ก็เลื่อนตรงนี้ครับ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ นี่ อันนี้เรามา
เวลบีอิง
well-being นะครับขับแบบสบายๆ
ไปเลี้ยวกดไปเลี้ยว
โอเคครับ ขออนุญาตนะครับ โอเค ผมว่า ในราคาของเขาครับ เท่าไหร่นะ1,499,000นะครับ โอ้โห คุ้ม ผมพูดเลยว่าคุ้ม คุ้มด้วยวัสดุด้วยอะไรต่างๆนะครับลืมบอกไปด้านบนเป็นหลังคา panoramic นะครับ เป็นเต็มบานเป็น
การ์ดรูป
glass roof นะครับ โอเค นั่งก็สบายครับ มีพื้นที่headroom เหลือค่อนข้างเยอะเลย ตัวทัศนวิสัยของเขาถือว่าค่อนข้างที่จะโปร่งนะครับ สบายตา ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าบดบังทัศนวิสัยใดๆนะครับ
ซ้าย
ถือว่าเยี่ยมมาก สุดยอดครับ
อีกทีนึง
โอเคครับผมอ่ะเหยียบโอ้โห <laughs> เอาดู ท่านผู้ฟังลองคิดดูแล้วกันผมเหยียบทีไรก็ต้องโอ้โหทุกทีอ่ะมันแรงขนาดไหน ผมนึกว่าวาร์ปอ่ะ
คาเทคเหรอเข้าคาเทค
โอเคครับผมก็วันนี้ก็ขอทดลองขับดูประมาณนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมรับ ฟังกันนะครับผมสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ ลองไปทดลองขับกันได้ที่ศูนย์ Great Wall Motor ทุกสาขานะครับผม ORA Good Cat นะไม่ใช่ Good Cat สิ ORA 07 นะครับ สุดยอด ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ